นี่ลูกๆทีมอุปัฏฐาก นี่นะ ถวายพรครูผู้ใหญ่เป็นภาษากะเหรี่ยง บละหลวงพ่อโอมือ โชเปอร์ โอ้จะเป็นเบลอเลยนะ บละหลวงพ่อโอ มือ โชเปอร์ แปลว่าขอให้หลวงพ่อมีความสุข บละหลวงพ่อ อ๋อบละนี่ก็แปลว่าคงขอให้แน่เลย บละหลวงพ่อโอชูโอเคล ให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรง บละหลวงพ่ออ่ะนี่ อ่ะนี่อาอ่ะนี่ทอ ขอให้หลวงพ่อมีอายุยืน บละหลวงพ่ออายาบอดีเซอร์เตอร์ชียานิ ขอให้หลวงพ่อเป็นหนุ่มอายุสิบห้าปี บละหลวงพ่ออเลออาโพอาลีก็โจ ขอให้หลวงพ่ออยู่คู่กับโลกนี้ตลอดไป ยาจ้าแอ หลวงพ่อพระโจ พวกหนูรักหลวงพ่อมากที่สุดในโลก อ๋อเอ้ย จ้าเอ๋คงมาจากจ้าแอนี่นะ ยาจ้าแอหลวงพ่อพระโจ ยาจะ ยาจะโกโอเลอหลวงพ่อแลเตเล ตาเนบูเกเตอเกทะ พวกหนูจะตามติดหลวงพ่อไปทุกชาติจนถึงที่สุดแห่งธรรม อ่ามันก็เหงื่อแตกแล้ว เดี๋ยวให้ทีมอุปัฏฐากแม่ครัวแก้วว่าเลยเนอะ
ขอให้หลวงพ่อมีความสุข เมื่อเลอหลวงพ่อโอมือโชเปอร์ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรง เมื่อเลอหลวงพ่อโอชูโอเค ขอให้หลวงพ่อมีอายุยืนยาว เมื่อเลอหลวงพ่ออานีอาอานีทอ ขอให้หลวงพ่อเป็นหนุ่มอายุสิบห้าปี เมื่อเลอหลวงพ่ออายาบอดีซอตเชียนี ขอให้หลวงพ่ออยู่คู่กับโลกนี้ตลอดไป เมื่อเลอหลวงพ่อโอเลออโภอาลีก็โจ พวกหนูรักหลวงพ่อมากที่สุดในโลก อยากจะแอบหลวงพ่อพรุโจ พวกหนูจะตามติดหลวงพ่อไปทุกชาติจนถึงที่สุดแห่งธรรม อยากจะโอเลอหลวงพ่อและตือเลอตาเนบุก็เจอกระทะ
อืม อ๋อคำว่าที่สุดแห่งธรรมมีเป็นภาษากะเหรี่ยงด้วยโอ้ <laughs> โอ้เก่งเนาะสุดยอดเลย